สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาเจอกับหนูแนงเช่นเคยนะคะ กับลุค makeup ลุคนี้นะคะ makeup no makeup ค่ะ จะแต่งยังไงออกมาให้ได้ลุคนี้นะคะ ง่ายมากๆแล้วผู้หญิงเนี่ยที่ว่า makeup no makeup เนี่ยมันจะมีกี่ขั้นตอนกันแน่ลองไปติดตามชมกันค่ะเริ่มการแต่งหน้านะคะ ลงสกินแคร์ใดๆเสร็จนะคะ อย่าลืมทาลิปที่ปากเลยนะคะลิปอะไรก็ได้นะคะ เป็นการ prep ริมฝีปากของเรานะคะ ให้พร้อมในการทาลิปสติกใน step สุดท้ายนะคะ อันนี้ใช้ของ MAC นะคะ ดีมาก Lip Conditioner นะคะ อันเนี้ยหนูนะว่ามันเหมาะกับการทาก่อนแต่งหน้ามากๆนะคะ ช่วยเคลือบผิวบริเวณริมฝีปากของเราให้พร้อมกับการทาลิปมากกว่าบำรุงก่อนนอนนะคะ ก่อนการแต่งหน้าก็จะ prep ผิวนะคะ ด้วย Skin Setting Smooth Base นะคะของ JUNG SAEM MOOL ของเขาเนี่ยมีหลายสูตรมากสำหรับคนผิวมันผิวแห้งต้องการบำรุงนู่นนี่นั่นนะคะ แต่สำหรับหนูนา work ที่สุดสำหรับคนผิวมันนะคะ ก็คือสูตร Smoothing Base นะคะ สูตรนี้เลยเป็นลักษณะขาวๆใสๆนะคะทาออกมาแล้วไม่รู้สึกเมือกบนหน้าเนาะหนูนาชอบเอามาทาแบบบริเวณ T-zone นะคะ ตัว Makeup Base จริงๆ แล้วหนูนาชอบใช้วันที่มันจะ long day นะคะ กับวันที่แบบผิวหน้าเราเป็นรูขุมขนนู่นนี่นั่น ก็ที่สำคัญทำให้เครื่องสำอางติดหน้าทนนานนะคะ ต่อมาเป็นการเตรียมงานผิววันนี้ Makeup no makeup แต่คำว่า no makeup ในที่นี้คือดูเหมือนว่า no makeup จริงๆ แล้วก็จะเป็นการซ่อมผิว ซึ่งงานผิวเป็นงานที่หนูนาใส่ใจใช้เวลามากที่สุดนะคะ หนูนาจะทาคอนซีลเลอร์ก่อนที่จะมาลงงานผิวนะคะคอนซีลเลอร์ที่นาใช้วันนี้ Born This Way นะคะของ Too Faced Texture คือดีมาก เสียดายที่มันเข้มกว่าสีผิวหนูนานิดนึงนะคะ เดี๋ยวหนูนาจะเอา Urban Decay นะคะ เบอร์ที่สว่างกว่าสีผิวนะนิดนึงลงประกบตามจริงๆอะถ้าไม่ให้ขี้เกียจอะควักออกมาแล้วก็มาผสมสีที่สว่างกว่านะคะ ที่อุ้งมือแต่ว่าดิฉันขี้เกียจเลยผสมบนหน้าเลยแล้วกันนะ ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเราต้องการเอามาปกปิดพวกรอยสิวต่างๆนะคะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ใช้ของ Urban อันนี้นะคะ ค่อนข้างปกปิดเลยทั้ง Born This Way ของ Too Faced กับ Urban ตัวนี้นะคะ เห็นไหมสีมันจะแบบเป็นสีผิวหนูนามากขึ้นนะคะ พอลงผสมเห็นไหม ดีทั้งสองตัวเลยนะคะ เพียงแต่ว่าตัวนี้ขาวกว่าผิวหนูนา คือเอามาลงปกปิดมันจะ pop up มากเกินไปนะคะ ส่วนตัวนี้เข้มกว่า หนูนาเป็นคนไม่ซีเรียสกับงานผิว เวลาซื้ออะไรมา คือไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสีตัวเองเป๊ะขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่าหนูนาชอบมาผสมกันเอง เนี่ยที่นาพูดเพราะว่าหนูนาต้องการปล่อยให้มันเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งประมาณ1นาทีนะคะ แล้วก็มาทำการ blend กัน ใช้พัฟ cushion นะคะ ก็คือ tap ลงไปให้ได้ทั่วหน้า จริง ๆ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาคอนซีลเลอร์เนี่ยมาเป็นรองพื้นทั่วหน้าก็ได้นะ ไม่ติดอะไรนะคะ หนูนาเนี่ยชอบซ่อมงานผิวด้วยคอนซีลเลอร์แล้วก็ตบด้วยรองพื้นหรือพวก BB หรือ cushion อีกรอบหนึ่งนะคะ มันจะได้งานที่กริบมากขึ้น จุดแดงๆ รอยสิวที่กำลังขึ้นมา ถ้าเราปิดด้วยคอนซีลเลอร์ก่อนที่จะลงพวกงานผิวพวกรองพื้น cushion อะไรเงี้ยทำให้งานผิวมันดูแบบ perfect มากขึ้น ทีนี้ก็แล้วแต่ความชอบบางคนไม่ชอบงานปกปิดมากๆ ชอบงานผิวก็อาจจะข้ามขั้นตอน step นี้ไปนะคะ แต่สำหรับใครที่ชอบงานปกปิดนะคะหนูแนะนำให้ใช้วิธีนี้เลยนะคะ มันช่วยได้ดีม ก งานผิวเรามันไม่ได้perfect เป็นผิวแก้วเหมือนคนอื่นเนาะ คนอื่นเขามีภาษีดีกว่า เพราะฉะนั้นเราก็เน้นงานซ่อมปลายหูตาโบมากเลยอะช่วงนี้นอนดึกสินะ นี่อย่างนี้ก็หายไปแล้วเห็นไหม blend ไปกับผิวเนี่ยไม่ได้ทั่วหน้าขนาดนั้นนะคะ blend เฉพาะบางจุดที่นาลงไป ถ้าดูใกล้ๆแล้ว หน้าก็จะยังไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ติด BB ของ CLEARNOSE มาก เนื้อบางเบา คือเขาบอกว่าเขาเป็น BB เนื้อบางเบา เหมาะกับคนเป็นสิว มันสว่างกว่าสีผิวหนูนานิดนึงนะคะ คือสีผิวหนูนาประมาณ NC 25ถึง NC 30 อะไรประมาณนี้นะคะ คนที่ผิวเข้มกว่า NC 30 แนะนำว่าให้เอา texture ของตัวนี้ไปผสม texture ของตัวนี้ดีมากๆนะคะ เพราะว่าบางแต่ว่าปกปิดเหมาะกับคนที่เป็นสิวแล้วก็ชอบการปกปิดอะหนูนาจะเอามาเน้นที่เฉพาะบางจุดของหน้านะคะ เพราะว่าเรามีการลง conceal ไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนอะเนื่องจากสว่างใช่ไหมหนูนาก็จะเอามา pop up จุดที่ ต้องการ ไฮไลท์นิดนึงชอบมากเลยอะ EBB อันเนี้ยเป็นงานที่ไม่หนักมากไม่หนามาก everyday ได้แบบสบายๆเลยนะคะ blend เกลี่ยทั่วหน้าเลยนะคะ กลบจุดที่เป็นรอยสิวต่างๆ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาทำมาให้สีสว่างทั่วหน้ามากขึ้นนะคะ BB ของ CLEARNOSE เอามาลงใต้ตาได้เลย ดูดิ ใจเย็นๆเนาะ BB เนี่ยปกติมันจะขาวกว่าผิวเราประมาณครึ่งถึง1เฉดเดี๋ยวรอให้มันหายใจกับอากาศโดนผิวแป๊บหนึ่งมันจะเสมอสมานกับผิวมากขึ้นเนาะปกติแล้วคนจะเซ็ตงานผิวแล้วค่อยลงคอนซีลเลอร์ใช่ไหมแต่นารู้สึกว่าการลงคอนซีลเลอร์ก่อน แล้วรอให้มันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งประมาณ 1-2 นาทีนะคะ แล้วลงงานผิวทั่วหน้าจะเป็นการล็อกให้คอนซีลเลอร์มันอยู่กับที่ได้ดีกว่า ลงงานผิวแล้วลงคอนซีลเลอร์มันก็จะเคลื่อนตัวทำให้เห็นรอยสิวระหว่างวันได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่าหน้ามันเนาะหนูนาหน้ามันนะก็เลยต้องลองพยายามหาวิธีไปเรื่อยๆอะสรุปวิธีนี้work จ้า คนที่ต้องการงานปกปิดนะคะ เพิ่งจะมาค้นพบว่านอกจากใช้พวกฟองน้ำชุบน้ำแล้วเอามาลงผิวนะ การใช้cushion แบบนี้ก็เป็นการล็อกผลิตภัณฑ์ให้อยู่ แต่ต้องขยัน tap เนี่ยตบลงผิว นะคะ blend BB หมดทั่วหน้าแล้วนะคะ เราก็จะมาลง brush กันนะคะ cream brush ของ BE WILD Mini Me สีอะไรวะ Apricot นะคะ กึ่งแป้งๆ ไม่ค่อยออกสีมาก เวลาเราทาไปอ่ะ มันจะละเลื่อละเลื่อนะคะ คือบางทีมันแบบฉูดฉาดมากไปหนูนะก็รู้สึกว่ามัน control ยากนะคะ มีหลายสีค่อนข้างน่ารักเนาะ ให้มันละเลื่อออกมาจากผิว เพราะอย่างที่บอกวันนี้เราจะแต่งหน้า makeup no makeup เนอะสิ่งที่สำคัญที่สุดคืองานผิว ไม่อยากให้ pop up มากเวอร์มากอะไรมากนะคะ เลือดฝาดไม่ได้ทาแก้มอะไรเงี้ยเห็นไหม ก็มา contour กันค่ะ อันนี้ใช้ของ Bisous Bisous นะคะ จะสังเกตว่ามันจะไม่โดดเด้งเห็นไหม คู่สีนี้คือดีมากเขามีสองฝั่งไฮไลท์ตามจุด T-zone นะคะ วันนี้ไม่ต้องการให้มัน pop up กระตกกระตากขนาดนั้นเนาะ สีนี้คือแบบ contour ธรรมชาติสุดๆเนี่ย ครีม contour ต่างๆนะคะ เราจะใช้เป็น dual fiber แบบนี้ขอบหน้าเห็นไหม คือแปรงแบบนี้มันจะ blend แล้วไม่ทำให้ตัวครีม brush ไปรบกวนกับงานผิวที่เราลงไปนะคะ มันจะแบบไม่กระตกกระตากแล้วที่สำคัญคือไม่ติดสีส้ม มันก็เลยจะดูเป็นธรรมชาติมากจมูกเหมือนกัน ธรรมชาติมากเคยเห็นคน contour แล้วเป็นแบบสีส้มๆปะอย่างนั้นไม่โอเค อันนี้ดูหน้าแปลกๆนะ เพราะว่ามันยังไม่มีคิ้วเนาะ แป้งค่ะ MUJI และใช้แปรงปัดแป้งนะคะของ JUNG SAEM MOOL นะคะ เป็นแปรงที่ละมุนมาก คือเป็นการเกลี่ยแป้งนะคะ ให้ได้ทั่วหน้านะ อย่างที่บอกงานผิวนะแบบเน้นนะ เป็นการทำ layer ไล่ชั้นที่ละมุนมาก คือมันนุ่มมาก ดีมาก contour นะคะของ SEPHORA นะคะ ใช้มาตั้งนานแล้วยังไม่หมดเลยนะคะ อันนี้มันจะมีความออกส้มๆหน่อยนะคะทำให้ดูละเลื่อมากยิ่งขึ้นเนาะ เดี๋ยวจะทำข้างหนึ่งให้ดู ว่ามันจะแบบ tone down กับผิวทำให้ผิวดูเป็นธรรมชาติ sun-kiss เบาๆอะไรเงี้ยเป็นการไล่เฉดจริงๆสีผิวเราไม่ได้ขาวเท่ากับพวกรองพื้นหรือ BB ที่เราลงนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวคั่นเป็นพวกแบบ bronzer ที่ออกติ่งส้มๆนิดนึงนะคะ เป็นตัวคั่นเข้าใจเปล่าวะเห็นข้างนี้ที่มันจะแบบเป็นสีผิวมากหน่อยปะเห็นปะแต่ข้างนี้เห็นปะมันจะขาวไม่มีมิติ จะส้มๆนิดนึงฝั่งนี้เห็นไหม แต่ฝั่งนี้แบนแฟลตพอทำแล้วมันจะมีมิติ บางคนก็คือเอาอันเนี้ยหนักๆฟาดไปตรงนี้เลยนะคะ เป็น brush ไปเลย เพราะว่ามันจะออกมีความส้มๆนิดนึง ถ้าเกิดใครต้องการลุคธรรมชาติมากๆนะคะ ทาครีม blush ใต้ผิว แล้วก็ใช้ bronzer ออกสีส้มๆแบบนี้นะคะ มันก็สามารถเป็น blush ได้เลย tone down ของผิวมากขึ้น ไปคิ้วนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วหนูนั้นลงลิฟต์ขนตาเห็นไหม ยังคงมีความงอนหลงเหลืออยู่นะคะ ประมาณเดือนกว่าแล้ว ก็จะมีขนตาที่ยาวๆออกมาแล้ว มันก็จะแบบยุ่งๆนิดหน่อย ถ้าเกิดว่าเราออกไปข้างนอกไม่ได้แต่งหน้าเลย มันก็ยังสวย อันนี้ขนตาจริงเด้อ ไม่ได้ต่อเติมอะไรนะคะ แต่ทำการลิฟต์เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้นะคะ คลิปที่หนูนะทำการ lifting เห็นไหมขนคิ้วก็จะตั้ง ไม่ต้องใช้มาสคาร่าคิ้วเลยเนี่ย คือมันไปตามแปรงที่เราจัดอะนะคะ มันจะแนบเนื้อมากขึ้น การเขียนคิ้วของหนูนาเนี่ย ตอนแรกจะไม่อยากถมสีคิ้วลงไป เพราะว่าการถมสีคิ้วมันเหมือนการแต่งหน้า Soft Look นะคะ Soft Black จำได้เลยเพราะว่าสี Soft Black เนี่ยมันจะใกล้เคียงกับสีผมหนูนามาก ใครที่เขียนคิ้วนะคะ แนะนำให้เอาสีคิ้วเข้มกว่าสีผมตัวเอง1เฉดหรือพอดีกับผมตัวเองนะคะ อย่าเอาแบบให้มันอ่อนมากนะคะ เพราะว่ามันจะหลอก อย่างบริเวณท้องคิ้วหนูนาไม่มีขนคิ้วใช่ไหมหนูนาก็จะสะกิด fill in แล้วเห็นไหมเติมหางคิ้วนิดนึง ช่วงตรงนี้ที่มันโบๆเห็นไหมหนูนาก็จะสะกิด สะกิดขึ้นไปเลยเป็นขนคิ้ว เดี๋ยวนี้ก็คือฮิตคิ้วตั้งใช่ไหมสะกิดเป็นเส้นคิ้วไปเลย มันงงๆอยู่ว่ามันจะเป็นแบบเอ๊ะขนคิ้วเราหรือสิ่งที่เราเขียน ขนาดหนูนาเนี่ยมองจากกล้องหนูนายังมองไม่ออกเลยว่ามันเป็นขนคิ้วหรือว่าเป็นสิ่งที่เราเขียนนะคะ นี่เป็นสาเหตุที่บอกว่าให้ใช้สีคิ้วสีเดียวกับขนคิ้วและสีผม จากกรอบคิ้วของเรานะคะ ก็คือให้แบบเป็นฟูเป็นขนคิ้วไปเลย ถ้าเกิดท้องคิ้วเรายังมีสเปซขาวๆเนี่ยเราก็จะสะกิดเอา อันนี้คือเสร็จแล้วนะ มองแบบนี้มันจะเป็นขนคิ้วทั้งหมด แต่ถ้าเป็นการใช้อายแชโดว์ฝุ่นระบายเนี่ยเราจะไม่เห็นเป็นเส้นคิ้วแบบนี้เห็นไหมอาจจะใช้มาสคาร่าคิ้วที่หัวคิ้วนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้คือมีขนคิ้วแล้วนะ แต่ยังไม่เต็มขนคิ้วเท่าอันนี้เห็นปะ ดูด้วยนะคะว่าลักษณะของขนคิ้วเราอะเอ็นไปทางด้านไหน แล้วเราก็เขียนเลียนแบบขนคิ้วให้มันไปในทางเดียวกันนะคะ อย่างข้างใต้ท้องคิ้วเวลามันขึ้นมันต้องขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ตวัดขึ้นไป หรือขนคิ้วบางคนถ้ายังไม่ลิฟต์มันก็จะนอนไปอย่างนี้เราก็เขียนตามไป อย่าไปฝนระบายนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูแบบโป๊ะอะเนี่ยขนคิ้วเกินไปนิดนึงเราก็ลง ถ้าเกิดว่าใครยังมึนงงกับวิธีอยู่นะคะ เดี๋ยวหนูนาจะทำคลิปแยกออกมาเลยว่าทำยังไงเนาะ ใครสนใจก็เขียนคอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดู จมูกนะคะ Q Brow ของ CLIO เหมือนเดิมสีอ่อนนะคะตาเราจะทำอะไรดี ถ้าสมมติหน้าออกไปข้างนอกก็อาจจะใส่คอนแทคเลนส์แบบนี้นะคะ เพื่อแบบแต่งอะไรมันก็ดูเยอะขึ้นมาได้นะคะ ขนตาหนูนาถึงมันยังงอนอยู่นะคะ แต่มันงอนแบบหอยๆข้างล่างแล้ว เพราะว่าขนตามันเริ่มยาวออกมาแล้ว มันก็จะไม่ได้ชี้เหมือนตอนแรกที่หนูนาลิฟต์นะคะ เพราะฉะนั้นนาจะใช้ที่ดัด ลิฟต์โคนขึ้นมานิดหนึ่ง เอาตัวแผ่นเล็กข้างล่างเนี้ยค่ะ ให้มาชิดกับขอบบนมากที่สุดนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเจ็บ เพราะว่าถ้าเจ็บเราก็ดึงออกสิ พอเอาเข้าไปเนี่ย เราดันอย่างนี้เลย ดันให้แบบตาปิ้นเลยอะจัดขนตานิดนึง บางทีมันนอนไปนอนมาเนาะ แทบทุกเส้นขึ้นไปหมดแล้ว คือดัดแค่นิดเดียวนะคะ การลิฟต์ขนตานี่คือช่วยย่อระยะเวลาการแต่งหน้าได้ดีมาก การปัดขนตาค่ะ MAYBELLINE นะคะ Lash Sensational ช่วงนี้เรายังมีน้ำยาดัดอยู่ใช่ไหม เราจะใช้เป็นแปรงหวีแบบนี้นะ แข็งๆหน่อยจะได้กวาดขนตาขึ้นไปได้ง่ายๆนะคะ เนี่ยปัดแค่นิดเดียว ขึ้นแล้วว่าประมาณ 3-4 ครั้งงงมากจ้า ถ้ารู้ว่ามันง่ายอย่างนี้นะคะ ลิฟต์ขนตาตั้งนานแล้ว ด้วยความที่เราลิฟต์ขนตามาแล้ว แล้วเราก็ทำการดัดอีกทีนึงนะคะ หลังจากที่โคนมันโตขึ้นมาเนาะ มันก็จะมีความโยกไปโยกมาได้นะคะ
ขนตาล่างด้วย
ตัว Sensational อันนี้เนี่ยนะคะ มันช่วยเรื่องเรียงเส้น แต่มันไม่ได้ช่วยแบบเพิ่มความฟูฟ่องเนอะ เดี๋ยวเราจะมาใช้มาสคาร่าอีกตัว ในการที่ทำให้ขนตาล่างซึมน้ำซอสได้ดีกว่านี้นะคะ ขนตาล่างมันยังไม่ค่อยจับน้ำซอสเท่าไหร่นะคะ นาก็จะมาใช้ตัวนี้ Voluminous Lash Paradise นะคะ ทำให้ตัวน้ำซอสกินกับขนตามากหน่อย แล้วมันก็จะเห็นขนตาล่างชัดขึ้นนะคะ จากขนตาล่างเราบางและเหมือนไม่ค่อยเห็นอะไรนะคะ ก็จะทำให้มันโชว์ตัวมากขึ้น มาสคาร่าแต่ละตัวนะคะ มันจะมีจุดประสงค์ที่ต่างกันเนาะ ด้านบนเราต้องการการเรียงเส้นนะคะ เราต้องใช้อะไรที่เป็นซี่ๆก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดต้องการให้มันหนาจับน้ำซอสมากขึ้น layer ที่ 2 ก็ต้องเป็นอะไรที่พุ่มๆอุ้มน้ำซอสนะคะปัดขนตาล่างแล้วก็เพลินไปปัดขนตาบนนิดหน่อยนะคะ
นะคะ
ก็เลยฟูฟองแบบนี้เลยนะคะ ปัดขนคิ้วเพิ่มนิดนึงได้ปะเอาแค่หัวอย่างเดียวนะคะ เป็นซี่ๆอย่างนี้เนี่ยนะคะ เอาขึ้นนิดนึง หัวคิ้วมันก็จะตั้งขึ้นนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วควรที่จะเอามาสคาร่าที่มันใกล้แห้งแล้วนะ มาสคาร่าที่ปัดขนตาเนี่ยแหละ เอามาปัดขนคิ้ว แล้วมันจะได้แบบไม่เปื้อนนะคะ ขอ contour นิดนึงนะคะ Too Faced คล้ายกับน้ำตาลของ Bisous นี้เลยนะคะ เพิ่มความหน้าตอบนิดนึง ไม่อยากใส่สีเยอะ ให้หน้าเป็นกรอบ ความ contour นี้ต่างกับ bronzer นะคะ bronzer ที่หนูนาใช้ของ SEPHORA เนี่ยจะมีความติดส้มเห็นไหม อันนี้จะมีความเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ลงทั่วๆกรอบหน้า แต่ตัวนี้ลงเฉพาะหน้าตอบเฉยๆนะคะ ใส่สีแก้มกันเถอะ เนื่องจากว่าระเรื่อระเรื่อของ BY ที่เราลงเป็น clean brush ไปแล้วนะคะ จะมาใช้ของ AR อันนี้คือชอบมาก หนูนาทำตกแตกนะคะ แล้วหนูนาก็ผสมแอลกอฮอล์แล้วก็มาอัดอีกทีนึงนะคะ เพราะหนูนาชอบมาก จะไม่ยอมให้มันบุบสลายหายไป แล้วก็เสียดายด้วย มันจะมีความเป็นแบบ shimmer แล้วสีมันสวยมาก ดูดิ ดูสิคะ มันจะมีความวาวๆชอบมากเลยอะปัดแค่นี้พอนะคะ เพราะว่าเราจะแบบดูไม่ได้แต่งหน้าเยอะนะคะ แต่มันจะเยอะที่ขนตาฉันนี่แหละ ดูสิ จริงอีกจุดหนึ่งนะคะ จะแต่งหน้าเยอะไม่เยอะเนี่ยอยู่ที่ปากด้วยนะคะ ถ้าปากเข้มมันก็จะดูแต่งหน้าจัดเช็ด lip conditioner ไปหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ glossy ไป ตัวลิปมันจะไม่เคลือบเนื้อปากนะคะ วันนี้ใช้ของ JUNG SAEM MOOL เหมือนกันนะคะ ความ error ของ packaging นางกดแล้วธรรมดามันจะเด้งนะดิฉันต้องเคาะ มันถึงจะเด้งออกมา เนื่องจากสีสวยไงเลยยอมให้อภัยอะค่ะ แค่นี้พอนะคะ แล้วก็ใช้ เบลอขอบๆนะคะ จริงๆใช้นิ้วก็ได้นะคะ แต่นันรู้สึกว่ามันนัวมากกว่า กลิ่นลิปของ JUNG SAEM MOOL คือหอมมาก แอบมีสิวด้วย ใครรู้สึกว่าสีลิปมันจืดไปหรือลุคนี้มันจืดไปนะคะ ก็สามารถเพิ่มอายแชโดว์สีปากขึ้นนิดนึง หรือจะใส่ tint สีแดงๆ ข้างในนิดนึงก็ได้นะคะ แต่นันต้องการให้มันดูละมุนมากขึ้น ไม่ได้ดูจัดมาก จริงๆลิปสีนี้จะทำให้มันเข้มกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่หนูนาขอเบลอๆพอนะคะ
และนี่นะคะก็คือ finish look นะคะของ look makeup no makeup ในวันนี้นะคะ จริงๆแล้ว makeup no makeup มีหลายเวอร์ชันมากที่เคยทำไปนะคะ จะเรียกว่า everyday ก็ได้ คือเราสามารถแต่งแบบนี้ได้ทุกวัน เปลี่ยนสีแก้ม เปลี่ยนสีปาก ก็แล้วแต่สถานที่ที่เราจะไปแล้วแต่งานที่เราจะไปนะคะ เครื่องสำอางทุกอย่างที่นาแต่งบนหน้านะคะ จะเขียนลงไปใน description box ข้างล่างนะคะ แล้วเกิดใครมีคำถามอะไรนะคะ อยากให้นาทำคลิปอะไร ก็เขียนคอมเมนต์ลงไปใน comment box ด้านล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูนาจะมาอ่านทุกอันเลยนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ในนั้นได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาจนถึงตอนท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หนูนาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งสั่นเตือนนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันค่ะ วันนี้หนูนาต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ